กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับผมนายแพทย์อำพล จินดาวัฒนะ ไม่ได้คิดจะอภิปรายท่านแรกพอดียกมือแล้วก็ได้คิวครับก็ขอเป็นท่านแรกแล้วกันด้วยความขอบพระคุณท่านประธานครับ กราบเรียนท่านประธานครับขออนุญาตแสดงความคิดเห็นต่อรายงานการพิจารณาศึกษา การวิจัยทางคลินิกและการจัดการข้อมูลการใช้สมุนไพรในคนนะครับ ผมอยากจะกราบเรียนว่า รายงานฉบับนี้ ไม่ใช่พิมพ์สวยอย่างเดียว เป็นรายงานที่ผมจะเรียกว่าการศึกษาที่ดีเยี่ยมเลยก็ได้ว่าได้นะครับ ทางคณะทำงานโดยการนำของท่านประธานคณะกรรมาธิการเนี่ย ได้ใช้เวลาในการศึกษา รวมผู้คนเข้ามาทำงาน แล้วก็ศึกษาอย่างพิถีพิถัน นะครับมีข้อมูลรายละเอียดและเรียบเรียงการนำเสนอเนี่ย ผมต้องเรียกว่าดีเยี่ยมจริงๆก็ชื่นชมคณะทำงานแล้วก็คณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งโดยเฉพาะยิ่งท่านประธาน กรรมาธิการท่านให้ความสำคัญเรื่องนี้ ดีเยี่ยมจริงๆแล้วท่านกัดติด นะครับมุ่งมั่นส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาแพทย์แผนไทยโดยเฉพาะเรื่องสมุนไพร นะครับรายงานฉบับที่เรา ภาพรวมที่เสนอไปแล้วก็ดีอันนี้ก็มาเจาะเรื่องนี้นะครับผมคิดว่า ขอชมอย่าง ด้วยความจริงใจครับ ท่านประธานครับ เราคงอาจจะเคยได้ยินที่มีประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า ท่านหมอชีวกะโกมารภัจ ท่านได้เคยพูดไว้ว่าไม่มีต้นไม้ใดที่ไม่เป็นยา นะครับเรื่องสมุนไพรนี่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้นี่แหละ จริงๆยาเนี่ยมันยังมีในอินทรีย์สารอีกอินทรีย์สารเยอะแยะสารพัดแต่สมุนไพรเนี่ยก็พูดกันเรื่องต้นไม้ แล้วก็ไม่มีต้นไม้ใดในโลกนี้ที่ไม่เป็นยา เพียงแต่เป็นยาอะไร แล้วก็เป็นยาที่สามารถนำมาใช้ได้หรือไม่นะครับ ในอดีตเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนว่าเรายังไม่มีการแพทย์แผนปัจจุบันที่ใช้วิทยาศาสตร์เป็นหลักแบบนี้ เราก็ใช้การแพทย์พื้นบ้านยาขอหมอวาน เราก็ใช้อะไรครับก็ใช้สมุนไพรใช้สิ่งที่มาจากธรรมชาติ ฐานในอดีตนั้นแน่นอนเมื่อวิทยาศาสตร์ยังไม่เจริญก้าวหน้า เราก็ต้องใช้การรักษาแบบสังเกตอาการและประสบการณ์ บันทึกประสบการณ์บอกเล่ากันต่อหรืออาจจะมีการ สมัยนั้นก็ยังไม่ได้มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ แต่ใช้แล้วก็ได้ผล แล้วก็สามารถเยียวยาชีวิตมนุษย์ผู้คนได้มากมายมาในอดีตนะครับอันนี้ เพื่อให้แสดงให้เห็นว่าสมุนไพรเนี่ยมีความสำคัญ แต่เมื่อพัฒนามาจนโลกเราและประเทศเรามีวิทยาศาสตร์การแพทย์ ซึ่งใช้การพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น ในช่วงแรกๆเรื่องสมุนไพรเรื่องแผนไทยก็จะถูกเบียดลงไป เพราะไม่ได้ถูกพิสูจน์ในทางวิทยาศาสตร์ แต่ประโยชน์และคุณค่ามันไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับ มันคงยังอยู่และมีมาก เพียงแต่ว่าผมคิดว่าถูกต้องเลยคือในยุคถัดมาเนี่ยเราใช้สมุนไพรเราต้องเข้าสู่ระบบการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ ทางคณะใช้คำว่าหลักฐานเชิงประจักษ์ผมคิดว่าถูกต้องเลยครับ เราจะใช้โดยประสบการณ์อย่างเดียวในอดีตไม่ได้แล้ว ยกเว้นเรื่องเล็กเรื่องน้อย แต่เรื่องที่มันจะต้องเข้ามาใช้ในการรักษาที่เราจะมาใช้เป็นการรักษาที่เพิ่มเติม หรือแก้จุดอ่อนของการแพทย์ตะวันตก หรือยาเคมีนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องมีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น ถามว่าบ้านเรามีไหมจากรายงานก็ชัดเจน มีการพัฒนา มีการทำหลาย ๆ เรื่องมานะครับ แต่มันยังไม่เข้มแข็ง หรืออาจจะเรียกว่ายังไม่สตรอง เพราะฉะนั้นรายงานอย่างนี้เป็นการมุ่งเสริม แล้วก็จับประเด็นเรื่องการวิจัยทางคลินิก ก่อนจะมีวิจัยคลินิกก็ต้องมีวิจัยทางยาวิจัยอะไรต่างๆ แต่ถ้าขาดซึ่งการวิจัยทางคลินิก มันจะไม่นำไปสู่การใช้อย่างกว้างขวางและอย่างจริงและอย่างสตรองนะครับท่านประธานครับในอดีตเนี่ยในรุ่น 40-50 ปี เราจะเห็นว่าสมัยนั้นเราจะมีโรคพยาธิเยอะมาก เราใช้อะไรกันครับ ถึงเอาชนะเรื่องพยาธิได้ ส่วนหนึ่งเราใช้มะเกลือ ผลมะเกลือสดใช้ในการรักษาถ่ายพยาธิได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรากินผิด เราไปกินมะเกลือสุกหรือมะเกลือที่คั้นไว้แล้วแล้วทิ้งค้างคืนเอาไว้นาน มันมีสารเคมีเกิดขึ้น และสารเคมีนั้นมันทำให้ตาบอด ต้องบอกว่าในช่วงนั้นมีคนตาบอดไปไม่น้อยนะครับ แต่เราก็สามารถควบคุมการเรื่องพยาธิในลำไส้ได้ดี มันชัดเจนว่าถ้าเราใช้แบบประสบการณ์อย่างเดียวอาจจะอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะต้องใช้ฐานวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แล้วผมคิดว่าจุดแข็งของเมืองไทยเราเนี่ยเนื่องจากเรามีความหลากหลายทางชีวภาพที่เราได้คุยกันไปแล้วนะครับ เราเป็นฐานสมุนไพรอย่างมากทีเดียว ที่จะสามารถพัฒนาต่อได้ และยิ่งทุกวันนี้ถ้าใครติดตามก็จะทราบว่าการพัฒนายาเคมีนั้นใช้เงินมากและได้ยาใหม่น้อยมาก ในที่สุดก็ต้องหันกลับมาใช้ยาสมุนไพรคือที่มันอยู่ในต้นไม้ใบหญ้านี่แหละ แล้วก็ส่งเสริมการวิจัยการพัฒนามันจะนำมาใช้เป็นยาในรักษาในมนุษยชาติ ไม่ใช่แค่คนไทยในต่างชาติด้วย เพราะฉะนั้นผมถึงคิดว่ารายงานนี้สำคัญ แล้วก็เป็นเวลาที่เหมาะมากเลยนะครับ ที่เราจะต้องมองตรงนี้ให้เป็นระบบ แล้วก็ให้ชัด ท่านประธานครับอย่างยกตัวนี้ตัวอย่างขมิ้นชัน ขมิ้นชันเนี่ยจริงๆเรารู้จักมานาน ถ้าเป็นรักษาแบบประสบการณ์เราก็ใช้ในการ มาทำให้เป็นผงนะครับเมื่อก่อนนี้ไม่มีสารสกัดด้วยเราก็ใช้แก้ท้องอืดท้องเฟ้อแต่พอไปจากสารสกัดเราไปวิจัยเราพบคูเคอร์คมิน เราพบว่ามันแก้อักเสบได้ ผมเคยทำงานศึกษาเรื่องนี้ติดตามไปเขาว่าเขาทำอะไร เขาก็ไปวิจัย เคมีก่อน แล้วก็ไปทำวิจัยคลินิกกับอาจารย์โรงเรียนแพทย์ ถ้าผมจำไม่ผิดมีที่ศิริราชที่เชียงใหม่ผมเคยไปคุยกับอาจารย์เหล่านี้ด้วยนี่คือวิจัยคลินิกเอาไปทดลองใช้เป็นยาที่มาจากสารสกัดแล้วนะครับไปใช้เป็นยา เทียบกับยาฝรั่งคือยาแก้อักเสบไอบูโพรเฟน ปรากฏว่าได้ผลไม่ต่างกัน นะครับแล้วมีผลแทรกซ้อนน้อยกว่าด้วย ก็แสดงว่าการวิจัยคลินิกเนี่ยสำคัญแล้วใครเป็นคนทำ ครูบาอาจารย์ที่เป็นหรือหมอที่ดูแลรักษาคนไข้นั่นแหละครับมีส่วนสำคัญศาสตราจารย์ท่านหนึ่งที่นั่งอยู่ในที่นี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับที่จะผลักดันเรื่องทำให้เกิดการวิจัยทางคลินิกแล้วก็เห็นชัดเจนที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยไปเห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆหรือแม้แต่ฟ้าทะลายโจรที่เราได้มีประสบการณ์มาแต่การวิจัยนั้นมันยังไม่ strong ถ้า strong เราจะได้ยาสมุนไพรมาทำ ในการดูแลรักษาสุขภาพทั้งส่งเสริมป้องกันและก็การรักษาได้ดีกว่านี้ ท่านประธานยกตัวอย่างง่ายๆใกล้ตัวครับสเปรย์ขนาดนี้สเปรย์ตะไคร้หอมเนี่ย ไม่รู้ว่าเขา วิจัยยังไงนะครับแต่มันพบเห็นชัดเจนว่าตะไคร้หอมป้องกันยุงกัดได้จริง แล้วก็ไม่อันตราย แต่ยาตัวอื่นๆมียาสารเคมีเยอะแยะอันตรายมากน้อยแค่ไหนเราไม่รู้ นี่ครับยกตัวอย่างให้เห็นว่าความสำคัญของสมุนไพร สุดท้าย กลับมาที่รายงาน ผมพูดตรงนี้จริงๆก็อาจจะเหมือนกับมะพร้าวห้าวมาขายสวนแต่จะถือโอกาสบอกกับสาธารณะด้วยว่าสมุนไพรนั้น ไม่ใช่ขี้ไก่เลย สมุนไพรมีคุณค่ามากแล้วถ้ามีการวิจัยส่งเสริมมันจะไปไกลกว่านี้ ทำไมผมไม่กลับมารายงานนี้มากนัก เพราะผมอ่านรายงานนี้แล้ว ดีจริงๆเพราะฉะนั้นไม่รู้จะอภิปรายเสนอแนะเพิ่มเติมตรงไหนนอกจากจะย้ำเรื่องความสำคัญของสมุนไพร และย้ำเรื่องข้อเสนอเรื่องการพัฒนาระบบการวิจัยทางคลินิกนะครับ ผมคิดว่าท่านเสนอข้อเสนอไว้ ก็ดีมากอีกมีข้อเสนอระดับกลยุทธ์ มีข้อเสนอแนะระดับนโยบาย แล้วมีข้อเสนอแนะระดับบูรณาการ ผมไม่ค่อยเคยเห็นรายงานแบบนี้ดีจังครับ ผมชอบมากคือในรายงานของท่าน158เมื่อกี้ท่านผู้นำเสนอไปแล้ว5ข้อนี้ สรุปดีจริงๆเลยนะครับ ผมจะพยายามจะดูว่าครบถ้วนและชัดเจนไหม ผมเรียนว่าชัดเจนครับ ท่านพูดถึงตั้งแต่การปรับยุทธศาสตร์ ท่านพูดถึงบทบาทให้กรมการแพทย์แผนไทยเนี่ยมาทำอันนี้จริงๆเป็นแกนกลางประสานทำให้เกิดการวิจัยกรมไม่ควรจะนั่งทำอะไรเล็กๆน้อยๆเอง กรมไม่ควรจะไปทำงานอื่นที่เป็นปฏิบัติการแต่กรมควรจะมาทำแบบนี้ทำให้เกิดการวิจัยทางคลินิกอันนี้คือคุณค่ามหาศาลเลยนะครับถ้ากรมหันมาทำแบบนี้เขาจะทำหน้าที่หลัก เขาจะไม่ได้ไปทำหน้าที่ยิบย่อยนะครับแล้วก็กำหนดเรื่องกลไกสนับสนุนนะครับกำหนดการเพิ่มขีดความสามารถต่างๆและผมชอบอีกข้อ 4 ท่านเน้นว่าสร้างความรู้แล้วไปต่อยอดให้เอกชนเข้าไปขยาย เราอย่าไปหวงให้อยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเอกชนขยายในทางธุรกิจในทางการตลาดนั่นเนี่ยมันจะเกิดครับไม่ใช่แยกส่วนราชการอยู่นักวิจัยอยู่แล้วก็ไปไม่ได้อันนี้เสนอดีมากเลยแล้วก็เรื่องข้อมูลก็ดีมากเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตอภิปรายเพื่อชื่นชมจริงๆแล้วก็5ข้อนี้คมมากนะครับไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะแต่เป็นข้อเสนอที่ ภาษาอังกฤษขออนุญาตใช้คำว่า hit to the point แล้วถ้าเคลื่อน5ตัวนี้ได้จริงๆนะครับ มันจะเกิดผลดีมากต่อการส่งเสริมระบบการวิจัยสมุนไพรทางคลินิกนะครับและการส่งเสริมให้สมุนไพรไทยมาใช้กับคนไทยและคนทั้งโลกครับขอบพระคุณท่านประธานครับ